สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับแม่แม่ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับแม่แม่ทุกคนทุกท่านที่ แวะมานะครับบ้านพังโมเบลนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมวันนี้บรรยากาศชุ่มชื้นนะครับแม่แม่บรรยากาศฝนตกครับฝนตกอยู่ที่สุรินทร์นะครับอยู่ที่สุรินทร์นะครับโรงพยาบาลนะครับสุรินทร์นะครับแม่แม่ เดี๋ยวจะพานะวันนี้โมเบลก็กินต้นกล้วยทานต้นกล้วยวันนี้มาหาโมเบลนะครับแม่แม่ก่อนทานข้าว ก่อนลูกๆทีมงานนะครับทานข้าวกันนะครับ เดี๋ยว เบล ชุ่มฉ่ำกันเลยนะครับที่เดียวนะครับแม่แม่ฝนตกแรงนะครับฝนตกแรง ฝนตกแรงนะครับแม่แม่ ที่ลูกๆพักนะครับวันนี้ไม่ได้ไปนะครับแม่แม่ส้น ส้นห่มนะครับบ่ได้ไปส้นห่ม บ่ได้เป็นส้นห่มหลังคานะครับแม่แม่พาย อมรินทร์ก็จะอยู่ทางด้านโน้นนะครับ ลมแรงโมเบลก็กลัวโมเบลกระยาดลังเกียก็เลยมาเลาะเบิ้งครับแม่แม่ ทางนู้นก็จะเป็นพายอมรินทร์นะครับแม่แม่นู่นพายอมรินทร์ ยืนนะครับเห็นแต่งาขาวๆนะครับงางาขาวๆ พายอมรินทร์ ยังล่ะ
ยางรถยางรถ
โอเคสวัสดีครับโอ้ลมแรงครับแม่แม่ลมแรงเดี๋ยวขอ วันนี้อาหารก็พร้อมแล้วนะครับแม่แม่อาหารทีมงาน พร้อมทานแล้วนะครับทีมงานมามาด้วยกันห้าท่านนะครับแม่แม่ มาเป็นกำลังใจนะครับวันนี้อยู่ หลังรถหลังรถครับแม่แม่อยู่หลังรถ แต่ขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนแม่แม่
ไม่งั้นเราที่อยู่ร้อย
กล่องไล่ครับกล่องไล่ถึงน้ำ ยังหลับให้รถ ได้ต้มปลานิลแล้วก็ได้ทอดปลาหมึกครับ มาเด้อมาเด้อครับแม่แม่ทุกคนทุกท่านนะครับมากินทานข้าว ทานข้าวน้ำกันเด้อครับเด้อ
อ๋อไม่รอดอยากเหมือนไปนอนดอก
แบ่งมือกระซ้างมา นอนเปเอานอนเปเอา
เอา มันล่มปัด
ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยนะครับวันนี้